สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยขอต้อนรับสู่รายการ Free Eye Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ในโหมด Hardcore กันอีกแล้วนะครับ ก็ มาต่อกัน part ที่สี่กันเลยนะฮะ โอเคสำหรับภารกิจในวันนี้นะที่ผมที่ผมตั้งก็คือทำฟาร์มให้เสร็จนะก็คือวางเออ seed farm ให้ครบนะ โอเค อุ้ย อีอี Enderman มาไงเนี่ยฮะ ฮะ โอเค งั้นเราไปดูภารกิจ จากการคอมเมนต์ part ที่แล้วกันเลยดีกว่านะฮะ โอเค นะฮะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปมาขึ้นมา ต้องต้องมาพร้อมกับเสียงดีดนิ้ว อ่าโอเค คอมเมนต์แรกนะฮะสร้างบ้านให้สวยใหม่สวยๆครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยว ใจใจเย็นนะฮะทำละ ใจเย็นๆนะฮะไอ้สร้างบ้านเนี่ยนะฮะต้องใจเย็นๆก่อนนะฮะทำฟาร์มวัวครับอ๋อได้ครับเดี๋ยว ถ้าถ้าถ้าทำทันนะฮะ อยากให้พี่ทำธนูครับแล้วกูสร้างรางรถฮะ เดี๋ยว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 หมายความว่าไงครับน้องคุณกระบี่นัตตี้ครับเทพพลอยแบงค์เนี่ยอยากเออไอ ยากให้ พี่ทำธนูอัน อันนี้น่าจะตกกอไก่นะฮะเอ้ย อย่าอย่าให้พี่ทำธนูหรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่รู้นะฮะอะไรหา diamond ค่ะอ๋อโอเคนะฮะ ส่วนอ่าโพลีส เย่เย่ขอแบบอัตโนมัติด้วยฟาร์มใช่ไหมโอ้ยยังหา redstone ไม่เจอสัก เม็ดเลยโอเค งั้นก็เรามาเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่านะฮะ เอ้ย เฮ้ยว่าไง เอ้ยเอ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะโอ้โอ้โหอือหือเจ๋งเหรอฮะคิดว่าอยู่ในน้ำแล้วยิงธนูแล้วเจ๋งเหรอ จูเอ้ย ต้องรอมัน ต้องรอมันโตอ่ะ เดี๋ยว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 ฟาร์มวัวเออ เออ ฟาร์มวัวแล้วแล้ววัวมีอยู่ตัวเดียวอ๋อมอนเดี๋ยว ทำแถวไหนดีอะ แถวนี้แล้วกัน เอ่อ ใช้ไอ เอ้ยมี slime farm เอ้ยไม่มันไม่ใช่ไม่ใช่ slime farm มีไอ้ slime ball เปล่าวะ ไม่มีด้วยนะจุดจุดนี้ เออ บอกว่าไปหา diamond เออป่ะเดี๋ยวลองไปหา diamond ก่อนละกันนะฮะ ก็ถ้าเกิดนะก็จะพยายามหาให้เจอนะเอ้ยไอ้ดันนี้ไม่น่าจะเจอหรอก ดันไหนวะที่คิดว่าจะเจอเดี๋ยวเอาอาหารลงไปด้วยดีกว่า ไปเยอะเบย เอออะไรที่ไม่ใช้ก็เก็บเก็บป้ายทำธนูใช่ไหมอ่าเดี๋ยว ผมผมก็ไม่เข้าใจที่น้องเขา น้องเขาจะสื่ออะไรให้ผมผมก็ ยังไม่รู้ฮะ ถ้าอยากอะไรอยากให้พี่ทำธนูหรือเปล่าวะ ทำไม่ ทำอย่างนี้นะครับ ไม้ไม้ โอ้โหไม้เต็มคลัง ถามว่าช่วงถ้าถามว่าช่วงนี้ไม่ลง Minecraft บ่อยนะฮะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าเพราะว่าคลิปที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อในการรีวิวเกมก็นั่นแหละฮะมันคือคลิปที่ผม มันคือวิดีโอที่ผมกับ <laughs> มันคือเกมที่ผมกำลังเล่นอยู่นะฮะโอ้ติดติดติดใจติดใจ โอ้โหลืมลืมลืม Minecraft ไปเฉยเลยอะโอ้โห นะฮะ กำ เดี๋ยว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 กลับมาอัพโหลด Minecraft บ่อยๆใหม่ละ ช่วงช่วงนี้เอ่อติดอย่างอื่นบ่อยเกินนะฮะดู channel คนอื่นเพลินบ้างอะไรบ้างนะครับ โอเคฮะเดี๋ยว อันนี้น่าจะได้แล้วล่ะเอ้ยไม่ใช่น่าจะไปได้นะฮะ ขอแค่เหมืองอ่ะเออขอแค่เหมือง อีกละเจอสิ่งมหัศจรรย์อีกละ หา diamond โอ้โห คุณครับ คุณผู้หญิงครับอืมหา diamond ค่ะ ผมจะไปหาจากไหนนี่เนี่ย หรือว่าทำฟาร์มก่อนดีวะ โอ้ยกระตุกกระตุก อืม อืม สวัสดี โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาเออถ้ำตรงนั้นน่าจะได้นะไอ้ถ้ำตรง ไอ้ biome ที่เราเคยไปหา part สองหรือสามวะ น่าจะสามอ่ะเออเพราะสองเอ้ย สองสามวะ สองหรือสาม น่าจะสองเอ้ยงงว่ะลืมลืมลืม โอ้กำโทษนะครับไม่ได้เล่นนาน <coughs> I love you นะฮะกำ อีอี เอ้ยอ๋อนึกว่าสลาม มองชูการ์เครเป็นสลามเฉยเบยอ่ะโอเค เราไปทางนี้แล้วกันนะฮะ ขึ้นมาก็มืดเหมือนเดิมซะ เอ้าตัน โอ้ เอ้ยเหนื่อยใจ เอ้ยปักไฟก่อน ปักเอ้ยไม่ปักท็อตช เดี๋ยวเราเก็บเห็ดไปทำ เห็ดซุปเห็ดด้วยนะฮะ อ่า เพราะว่าในเอ่อ Survival เอส เอส สอง ไม่ได้สอนทำนะฮะ วิธีการทำซุปเห็ดแต่มันก็ทำไม่ยากแล้วมัน มันง่ายมากนะง่าย รอมาจากการหาไม้เลยนะครับโอ้ยตกใจโอ้ย ตกใจพวก monster พวกเนี้ยเออ อุ้ย ฮัลโหลอันนี้ y สามเอ้ยกดกดผิด y สามสิบเท่าไหร่วะ สามสิบละ สวัสดี อุ้ย ฮัลโหล เห็ดเนี่ยมักมักจะอยู่ใต้ถ้ำนะ อุ้ยทอง ทอง มีเพชรไหม ไม่ นึก อุ้ย โอเคนะครับ มาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ เมื่อกี้พ่อมานะครับ ส่วนเมื่อกี้ร้องอุ้ยก็นั่นนะฮะ ไมค์ดูดปากนะฮะ เจ็บ เจ็บ เจ็บมาก เจ็บมากๆเบยอะ โอเคนะครับ หาเพชร เพชรอยู่ไหน เฮ้ย นั่นไงผมบอกแล้วฮะ โอ้โห ระดับนี้แล้วเพชร โอ้โห แบบ แบบว่าแบบว่านะ ก็งั้นงั้นแล้ว การหาเพชรนี่มันไม่ได้ยากอย่างที่พวกคุณคิดกันเลย มัน มัน มันง่ายกว่าการหา เออ ไม้บนพื้นซะอีกนะฮะ ผมบอกแล้ว โอ้โห ง่าย สิบนะ คลิป สิบ สิบนาทีผมก็หาได้แล้ว โอ้โห farmer level อะไรวะ farmer level master นะฮะ เลเวล เก้าเก้าเก้า นะฮะ โอ้โห คนอย่างผมนี่ โอ้ เรื่องหาเพชรเนี่ย ไม่ ไม่คณามือหรอกฮะ โอ้ นะ <laughs> ดวงฮะ ดวง ดวงล้วนๆเลย นะฮะ สงสัยเมื่อกี้ไมค์ช็อตปากนี่ดวงดวงขึ้นเลย โอเคฮะ เรามาดูกันว่ามีกี่เม็ด โอ้โห สามเม็ดด้วยกันนะฮะ โอ้โห สี่เม็ดด้วยกันนะฮะ ณ จุดจุดนี้แล้ว คาดว่าน่าจะมี ไม่สี่ก็ห้า โอเค ห้าเม็ดนะฮะ ที่เราเห็นกันอยู่นะ อิ กา โอ้ โอ้โห กาเวล อะไรเนี่ย กาเวล สาด หินที่น่ารำคาญที่สุดในสามโลกนะฮะ ไม่ว่าผมจะเล่น Minecraft กี่ภาค ก็เกลียดมันที่สุดนะ โอเค แล้วเจอทั้งหมด ห้าเม็ดนะฮะ โอเค one two three four and five yeah เราขุดรอบๆครับ เผื่อเจออีก ณ จุดๆนี้ก็ ก็ไม่เจอแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวลองขุดนะฮะ ก็จะแปลกว่ามันมา มันมาแค่ห้า ปกติมันต้องหกอ่ะ นะ ผมบอกแล้ว โอ้โห การหาเพชรนี่มันง่ายกว่าการทำฟาร์มซะอีก เอ้ ไม่ขนามือเรา เอ้ย ระวัง ระวังตก ไอ้ตกนี่เพชร เพชร เพชรหายไม่ ไม่กลัวหรอฮะ แต่ตกแล้วตายเนี่ยฮะ ในหมวด hardcore เนี่ย มันน่ากลัวนะฮะ มันน่ากลัวกับกลัวบล็อกเพชรหายซะอีก คืออันนี้บล็อกเพชรไม่หายนะฮะ map หายเลย หายหมดเลยนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล คืออันนี้ผมเปิดเออโปรแกรมอัดเสียงนะฮะก็ผมดูว่าเส้นมันขึ้นขึ้นลงลง เยอะไหมนะฮะก็เสียงคือผมบอกว่าเสียงเบาใช่ไหมอ่ะคือเสียง ที่มันมันดังในคลิปอ่ะเพราะว่าผมไปปรับให้มันดังนะฮะจริงๆมันเบาเออ ผมไปปรับให้มันดังดังแบบโอ้โหดังชนิดที่ว่าพวกคุณต้องบอกพวกคุณต้องแทบจะรีบลด หรี่เสียง YouTube ลงเลยนะฮะ เฮ้ยทนไม่ไหวนะ โอ้ย แสบปาก โอ้ย อ๋อเมื่อกี้ที่เงียบไปไม่ต้องสงสัยฮะ คือผมจังไรนะฮะเอาปากไปโดนไม้ให้มันช็อตเล่นนะฮะ พยายามทดลองอยู่ว่ามันเกี่ยวกับน้ำลายหรือเปล่าสรุปก็ไม่เกี่ยวนะฮะ ถามว่าทำไมมันช็อตนะฮะอีไมค์ผมเนี่ย อุ้ย ไม่ใช่เสียงไมค์ช็อตนะฮะคือ ไมค์มันช็อตปากเนี่ยเพราะว่าอีปลั๊กต่อนะฮะสายดินเนี่ย แม่งไม่ใช่ปลั๊กสามตาครับโอ้โห ผมนี่อื่นเลย นะฮะ ทำไมเป็นปลั๊กสามตานี่ไม่น่าจะช็อตได้อะ โอ้ยเลอ เรอทักนะฮะกำ ขี้งกจังวะ มีเพชรอีกไหม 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 เอ้ยเสียงนี่คุ้นๆนะ อืมเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อน โอเคงั้นเราขึ้นไปทำฝะ อุ้ย เกือบล่วง อ้าว เอ้ย มือลั่นไปโดนเอ้ยนิ้วนิ้วเอ้ยเมาส์เมาส์ สรุปอะไรกันแน่เนี่ย อืม อะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ อืม อ่า ฮ่า นะครับ อืมอุ้ย เดี๋ยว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  เออกูกูหลงอ่ะ หลงทางอ่ะ หลงทาง บอกว่าถ้าเดินผิดเนี่ยจะหลงทางแต่แต่ว่าถ้าเดินผิดทางอ่ะจะหลงตัวเองเอ้ยไม่ใช่ อะไรวะลืม โอ้โหถ้าข้าต้องการเจ้าอยู่พอดีเลยอิสลามบอลเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยยายาเฮ้ยจะตายยา จะตาย อาหารอาหารด่วนๆอาหารด่วนๆ อุ้ย oh shit but the but the fucking มันน่ากลัวจุงเบยอ่ะ โอ้ยกระตุกกระตุก ปลั๊กไฟเบย ไม่เข้าใจว่าทำไมเล่นกี่ทีมันต้องมาเจออีไบโอมนี้ด้วย ไปเจอไบโอมอื่นไม่ได้หรือไงครับ แม่ <coughs> อ้าวเรียบขึ้นไปเลย เฮ้ย เออเฮ้ยเฮ้ย เยี่ยม เอ่อเราต้องการ เราต้องการอะไรอีก หรือเปล่า บางเวลาที่ฉัน ถ้าใครขอให้ทำฟาร์มหมูก็ยังทำไม่ได้นะเนื่องจากว่าไม่มี เอ่อ อะไรวะแครอทอ่าไม่มีแครอทนะอ่า achievement ครบ เสร็จแล้วนะครับนี่ diamond นะฮะโอเค อะไรอีกอะหา diamond เสร็จแล้วทำธนูเสร็จแล้วไอ้ส่วนแล้วแล้วกูสร้างรถไฟนี่ คือต้องการจะสื่ออะไรครับน้อง ทำฟาร์มวัวอ่ะเดี๋ยวผม ทำนะฮะส่วนบ้านนี่ บ้านนี่คือ ไม่น่าจะทำใหม่หรอกน่าจะเพิ่มอ่ะเออแค่เพิ่มชั้นเฉยๆโอ้ยนะ แต่ผม แต่ผมขอละฮะ ผมขออย่างหนึ่งนะฮะอย่าคอมเมนต์ว่าให้สร้างบ้านสวยๆอีกเลยนะครับผม ผม ผมโอ้ยแหลกเลย ผมไม่ไหวนะฮะ เฮ้ยแล้วทำไมมันแหลกๆวะ ช่วงนี้เป็นไรทำไมแหลกๆ เอ้ยมันแหลกจริงนะเนี่ย เฮ้ยมันแหลกวะเนี่ย เป็นไรเป็นไรใจเย็นใจเย็น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาแหลกแหลกเฉยเลยแหลกจู่ๆก็แหลก ไม่มีเหตุผลโอ้โหคอมครับ แม่คุณคอมครับคุณ คุณรู้ไหมครับว่าผมขี้เกียจมาตั้งตัดต่อนะฮะ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวพอดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะก็กลับมาต่อกันเลยดีกว่านะครับอ๋อเมื่อกี้แหลกไม่รู้เป็นไร นะครับโอเค ก็ ทำฟาร์มใช่ไหมทำฟาร์ม เออ มันมันขึ้นแค่นี้วะ ศาสตร์ ฟาร์มวัว ผมก็ดู อืมนี่เบย ทำอีนี่ก่อนไออะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วีดเออ เอาอันที่ใกล้โตนะเอา เหนื่อยใจ เราจะยังไม่เอามาทำเป็น โอ้ วันเดย์ซอมบี้ How do you do How do you today I I ฉัน I ฉัน I อุ้ยได้แครอทโอ้โห บอกว่ายังขาดแครอทพูดปุ๊บมาปั๊บเลยหลบหลบแบบดิจิตอลครับ เอ้ยนั่นไงแมงมุมเราต้องการมาอยู่พอดีเลย มันนี่ I need your sting โอ้ยโอ้ยมันแหลกอีกแล้วอะเป็นไรวะ เฮ้ยแหลกอีกแล้วอะ งั้นเดี๋ยวตัดตัดอีกสักครู่นะไม่รู้เป็นไรโอเคนะก็มาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เมื่อกี้รีเซ็ตคอมไปนะก็หวังว่าจะดีขึ้นนะฮะก็โอเค จะทำอะไรลืมเลยอะ โอ้เอ้ยโอเคเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มเพิ่มกันเลยดีกว่านะครับ แน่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 จะกระตุกอีกละ เฮ้ยมันลำบากนะเนี่ย ต้องมานั่งรีคอมแล้วตัดต่อใช่ว่าจะง่ายเลยนะ นะครับ จริงๆมันลำบากนะอุ้ยโอ้ธนู enchant ด้วยนะ แต่ยังไงสู้ความความ enchant แบบดิจิตอลไม่ได้หรอกครับอาจจะ อาจจะโอ้หือ เฮ้ย ไม่ใช่ถ่ายเพลินคลิปเป็นชั่วโมงโอ้ คือคนดูคุณจะดีใจนะฮะที่ ผมลงคลิปนานแต่ผมจะเสียใจนะที่ผมลงเอ้ยลงคลิปแล้วเวลาดูนานนะแต่ผมนี่ ลงคลิปนานแบบ นานจนเบื่อเออง่ายๆนะแต่ผมก็ ทำให้ดีที่สุดนะฮะฮ่าเพราะใจมันรัก เยดยังรอเอ้ย ให้มันใช้โคคุ้มๆหน่อย โอ้ยเหลือเยอะแยะเลย เหลือเยอะแยะเลยอะ ต้องใช้ให้หมดนะฮะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรอะไรบ้างนะเอ้ยเรามีเอออันนี้ดีกว่า ทำอันนี้บ้างดีกว่า โอ้โหสี่อัน ตึบตึบตึบแล้วเราก็จะมีแครอทกินกัน ยี่ห้า นะครับ ส่วนฟาร์มวัวก็ใจเย็นๆนะฮะกำลัง อ้าว เออ เอองั้นเดี๋ยวผมนอนดีกว่าเออมันจะได้เช้าเร็วๆนะครับ แล้วเราก็ทำไอ้นี่เลย ไม่พอนะขาดไปหนึ่ง เราต้องไปหา เอ่มอะไรแมงมุมเพิ่ม โอ้โอ้พอละ ในช่องนี้ทำไม่ได้ช่องสี่เหลี่ยมไม่พอ พื้นที่ไม่พออ่ะเออ โอเคนะวิธีทำก็ปั๊บปั๊บอ่าจับปั๊บจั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 บโอเคงั้นนอนนอนเลยแล้วกันนะครับ อ่า โอ้เออไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวเราขยับจานออกก่อน มันจะโดนนิ้ว โอเคงั้นนั้นเราก็เดี๋ยวผม ขอทำรั้วก่อน สิ่งที่ทำรั้วอยู่ไหน เอ้ยเอาลืม โอ้ เยี่ยมนะฮะ เยี่ยมยอดกัน นั่นแหละครับ เลสโตน เอ่อส่วนตรงนี้ก็เป็นเก็บอาหารซะส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ เก็บ เอ้ยผิดผิด เอ้ยเอาเฮ้ย อืม เอามาคราฟรวมกันนะฮะ อ่า ก็ช่วยได้นิดหนึ่งนะครับโอเค เก็บเก็บ เออเอาไม้มาเยอะๆเลย แล้วเดี๋ยวเราจะทำรั้วนะครับ แล้วจะคราฟสติ๊กมาเยอะทำไมเนี่ย โอ้ยมึน โอเคเราจะทำเป็นฟาร์มเล็กๆก่อนนะฮะ ฟาร์มวัวใช่ไหม เอ่อ ใกล้ๆบ้านอะ แถวๆนี้ดีกว่า จะมีใครใคร ใครคอมเมนต์ไหมว่าทำฟาร์มกระต่ายนะฮะ แต่กระต่ายมันมีแค่ตัวเดียวเออจากที่มองแล้วอะมันมีแค่ตัวเดียวนะครับ มันก็อย่าเลยครับฟาร์มหมูฟาร์มวัวแทนแล้วกันนะฮะ เอ้ยฟาร์มหมูฟาร์มแกะแทนนะ แต่ตรงนี้ก็จะทำเป็น ฟาร์ม ฟาร์มเฮาส์ไม่ใช่ ฟาร์ม วัวเออฟาร์มวัว หนึ่ง หนึ่งอัน โอเค เราก็จะเราก็จะเดินเข้าจากทางนี้นะฮะก็ตรงนี้เป็นประตู ปึ๊บอ่าแล้วเราก็อุ้ยหล่นหล่น อันนี้คือทำเขาเคล้าโครงก่อนนะฮะ ปึ๊บ สองสามสี่ห้า สองสาม อุ้ยเพื่อให้มันดูสวยงามเดี๋ยวค่อยมาทุบนะเดี๋ยวค่อยมาทุบโอ้ยติดติด กำ อ่า ทำตรงนี้ฮะสำหรับเวลาวัวเดินมานะฮะเราเราก็จะให้มันตกลงไปในนั้นนะฮะ โอเคเราก็จะมาจับวัวสองตัวด้วยกันนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้สองอุ้ยอุ้ยขาหักเลย โอเคมาเนี่ยครับเฮีย ครับเฮีย มานี่จ้ะมานี่จ้ะ ไปรับอีกตัวก่อน เอาอีกตัวมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอีกตัวอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่ มานี่มานี่เร็วมานี่เร็ว ฉันจะพาพวกแกขึ้นไปข้างบนนะ โอเค ทำเป็นทางฮะทำเป็นทางขึ้นไป เฮ้ยแล้วปิ๊บมาวะ เฮ้ยมาเด้ เดินเดี๋ยววะ อะ โซนโซนไม่ไม่ยอมตาม มอ ผมว่าหลุดแน่ๆเลยอะไอ้วัวตัวนู้นอะ เฮ้ยมันตามมาอย่างวะ ตามมาดิ เอออย่างนั้นแหละ โอ้ไม่ตามว่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน แน่หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันทางนี้จ้ะเอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอ้า หัวตกน้ำฮะ มานี่เร็วมานี่เร็ว แม่ไอ้วัวตัวนั้นฉลาดว่ะรู้ว่าจะถูกจับ เอามาเลี้ยง คิดว่าเจ๋งเหรอ สวัสดีรับเบ็ด โอเคฮะลงมานี่ลงมา โอเคนะฮะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย บั๊กอะ บั๊กมันนี่ไม่ใช่ เฮ้ยมัน มันติดบั๊กหรือไงวะ อ๋อน่าจะติดบั๊กอะ <laughs> มันนี่เร็ว part นี้รู้สึกจะเงียบๆนะครับ เพราะว่าหมดอารมณ์นะฮะหลังจากที่คอมมันดับไปเอ้ยไม่ใช่เกมมันกระตุกแล้วต้องต้องรีคอมนะฮะเซ็งอะ สงสัยเมื่อกี้บั๊กแน่เลย มานี่เร็วมานี่เร็ววัวเจ้าวัวผู้น่ารัก ปัวรักของข้า นะเมื่อวานเพิ่งดูเออฮอบฮอบบิทสามจบไปนะฮะ ก็อุ้ยก็อย่าถามนะว่าแท้หรือเถื่อนนะก็ แผ่นละแปดสิบบาทนะฮะก็ก็ก็รู้ๆกันอยู่นะฮะ มานี่เร็วมานี่เร็ว เยี่ยมฟาร์มวัวเรา mission complete complete นะฮะ complete เนี่ย complete เนี่ยนะ โอ้ยโดนปิดอัดหน้าอีก พวกเจ้าจงผสมพันธุ์กัน จับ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 อ่าแล้วก็เกิดลูกออกมาหนึ่งตัวด้วยกันนะครับ วาง เราก็จะมาทำซุปเห็ดกันนะฮะเราจะเราต้องใช้ถ้วยนะวิธีคราฟถ้วยก็คราฟอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ใช้ไปเยอะๆเยอะๆเลยนะเพราะว่าเรามีวิธีการ เร่งเห็ดให้โตเร็วขึ้นนะฮะ หนึ่งอันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะเพิ่มสี่ สี่ช่อง นะฮะแต่พื้นที่นี่ใช้เยอะเป็นพิเศษนะฮะ ค่อนข้างพื้นที่ค่อนข้างจะน่าเกลียดหน่อยนะฮะ เพราะว่ามัน มันเยอะเออดูเด เนี่ย แปดถ้วยแล้วมันใส่รวมกันไม่ได้อะ ไม่เข้าใจนะฮะ ว่าเขาเพื่ออะไรและทำไม ก็ภารกิจวันนี้ก็จบนะฮะน่าก็น่าจะจบแล้วแหละโอเคนะเพราะผมก็ไม่ได้เปิด Google Chrome ดูคอมเมนต์ด้วยโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe กันด้วยนะฮะมีอะไรก็คอมเมนต์นะฮะฮะใน part หน้าผมอยากให้ผมสร้างอะไรหรือว่าทำอะไรนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยฮะสำหรับ Minecraft Hardcore นะก็เอาเป็นว่า สำหรับ Minecraft Hardcore part นี้นะครับก็ขอบคุณครับบ๊ายบายวู้ฮู้ โอมจงมึน ตอนแรกทำไว้เยอะๆ